สวัสดีค่ะ คุณมิเก
สวัสดีค่ะลูก
ล คุณมิเกลจะไปไหนคะวันนี้นี่
พาแม่อ๊อฟไปเที่ยว
อะ พาพ่อเปาแม่ออฟไปเที่ยววันนี้เราสบายเลยมีคนเลี้ยงลูก
มีคน ดูให้
คนอุ้มลูกให้
เอาแบบนี้ทุกวันได้เลย
เอ้ ย
ตุ๊กตาตัวน้อย
เราจะไป คาเฟ่กันก่อนนะคะ เติมพลังคนละแก้ว แล้วเราก็ค่อยไปวัดพระใหญ่กัน
สวยจังเลยชุดก็สวย น่ารัก
นี่เกลต้องใส่ผ้าถุงเข้าวัดไหมเนี่ย
นี่ไป ต้องซื้อผ้าถุงน้อย
ต้องใส่ผ้าถุงน้อย โอ้โห มองวิว
มองวิวด้วย
พ่อเปาสักคนไหมนี่
มันไม่เหมือนนี้
อะไรเหมือนวะ
ก็ออกมาสีกาแฟ เนาะ
ถ้าแบบนี้มันก็พอเอาแหละเนาะ เอาทั้งวันก็ได้เลยเหมือนมิเกลนี่มังกรนี่
พี่กรณ์หลับแล้วนะคะ
มีความสุขเลยได้อยู่กับมิเกลเนี่ย
อยู่ยาวเลยแล้วอยู่ด้วย
โห อ้าว อุ้ยทำตาใส่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านคาเฟ่นะคะ พามาจิบกาแฟคนละแก้วก่อน ค่อยออกเดินทาง <laughs>
เอาคุยแล้วลูกคุยเร็ว
เอา
นับนิ้ว
เนี่ยเขาจะเป็นคนมีแผน จะเล่นก่อน แล้วเขาจะปุ๊บเร็วเลยเอาเข้าปาก
เออแล้วก็เอาเลยนะ
เอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ
หยิบเล่นจับเล่น
สนใจเสื้อ
อืมอืม
ราคาพอดีบ่ลูกบ่
ไม่มีผลิตแล้วนะลูก
อ้าว รับฝีมือตัวเองแล้วคราวนี้ไม่มีที่จับ ตุ๊กตาน้องไปไหนไปด้วยนี่ ตุ๊กตา แบบพกพาเหมือนน้องเมย์ว่าจริงๆ
อืม ไปพกพา
ไม่มีงอแงเลยค่ะทุกคน โอ้ยถูจ้าเร็วถูจ้า ถูจ้า ถูจ้า ค่ะ
เค้กในตู้เย็นยังไม่หมดเลยค่ะ <laughs> พี่เค้กบอลขึ้นครึ่ง
คิวขาด ให้ตัวช้าง
ไว้ปู่อดถ่ายปู่อดถ่ายชุดน่ารักวันนี้เลยปู่คม
ปู่มาด้วยเมื่อกี้
ปู่มาเหรอ
ปู่กับย่ามาบอกว่าจะมา หาลูกหลานก่อน
เอามาลูกแกะออกมาดู
แรง รวยๆเก่ง
จำดีจัง
ไม่อยากไปแล้ว
มาลูกมาอย่ายาง
มิเกลลูก เกลลูก ขอหน่อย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 โอ้ยทำไมวันนี้สวยงามแล้วคะลูก มิเกล มิเกลทำไมสวยอย่างนี้ ย่านกก็ใส่หมวกสวยเหมือนมิเกล หมวกสวยเนี้ยน้องลองนำมาฝากบอกว่าคุณสมร USA ฝากมาให้ แล้วก็หมวกหล่อของปู่ด้วย
โอ้
น้องลองนำมาให้บอกว่าคุณสมรฝากมาให้ขอบคุณคุณสมรมากๆขอบคุณน้องลอมด้วยนะคะ จริงๆแล้วว่าย่าเกรงใจแต่ถ้าเป็นหมวกก็รับทันที ย่าชอบใส่หมวกขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ พี่เกล พี่เกลทำไมน่ารักอย่างนี้ลูกวันนี้ ทำไมมิเกลน่ารักอย่างนี้คะลูก โอ้เกลดูปู่สิลูก อีจีอีจีจี อีจี อีจี อีจีจีอะไรนะอะไรนะ
เปลี่ยนหมวกกันไหมมิเกล
เกลเปลี่ยนหมวกกับปู่ไปลูก
เป็นหมกกระปูไหม
ปูอยากน่ารัก
เกลน่ารักจังเลยย่าก็จะไปตีผังเมื่อกี้เนี่ยกลัวว่าเหงื่อจะออก
ไม่ยอมนั่ง
<laughs> ไม่ยอมนั่งเกลจะโชว์สวยเกลไม่ยอมนั่งค่ะ กลัวจะเหงื่อออกก็เลยไปหาหลานก่อนปรากฏว่าไม่มีใครจักคน ไม่มีใครอยู่จักคนเลย
สรุปย่าไม่ได้ทำงาน
เนี่ยไม่ได้ทำงานเลย ย่าพร้อมย่าไม่ทำก็ได้
ย่าไปทำงาน
เดี๋ยวจับเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับ
เรียบร้อย
เดี๋ยวจับเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับ ติ๊ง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 มิเกลติ๊ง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 ไปไปได้แล้วไม่ได้ไปสักทีละ
ร้อนมาถูก ถอดหมวก ร้อนเลยเนาะ
สวัสดีครับ พา พ่อเปามาซื้อตั๋วนะฮะเดินทาง
สารคามร้อยเอ็ดยโสอุบลนะคะ
จองตั๋วกลับ
จองตั๋วกลับนะฮะ กลับวันไหนพ่อเปา
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เย็น ทำไมรีบกลับอ่ะ
มีงานเลือกตั้งอยู่
มีงานเลือกตั้งเนาะ
ต้องกลับไปใช้สิทธิ์
ตามหน้าที่
ตามหน้าที่คนไทย
คนไทยหลายคนนะฮะที่ไปต่างถิ่นแล้วก็
เดินทางกลับ
รีบเดินทางกลับบ้าน วันที่9วันที่10ใช้บริการนี่นะฮะ อุดรสกลนครพนมอ๋อนี่ สว่างแดนดิน
32
พังโคนพันนาแล้วก็ไปสกล เรียบร้อย โอเคครับพรุ่งนี้กลับบ้าน ตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 2บ่าย 3นะฮะ พามาดูขนส่งเมืองพิษณุโลกนะฮะ FC วันก่อนพาไปดู สถานี ไม่ใช่สถานีไปดู สนามบินนะฮะ ผู้คนก็พลุกพล่านนะ FC อ๋อแม่ออฟไปไหน
ไม่ เอาหลาน
เอาหลาน ดูแล
ดูแลหลาน
หลานให้นะฮะ
อยากอยู่กับหลานอยู่แล้ว
แม่ออฟบอกว่าเดี๋ยวดูลูกให้ ก็พอดีเลยน้องเมย์เขาก็ได้ เดินออกมาเที่ยวด้วย
มา สนาม สถานีขนส่งไม่ถึง10 นาที สบายมากเลย
สบายมาก
จะไปไหนก็ได้มันเป็นจุดศูนย์กลางอ่ะพี่เน่ง
เนาะ จุดศูนย์กลางเลย
จุดศูนย์กลางจะไปภาคเหนือภาค อีสานเข้ากรุงเทพก็ง่าย
ครับ
ไปได้ทุกที่
โอ้โหพ่อเปา
ไม่ใช่พ่อเปาแล้วเรียกว่าเสี่ยเปา
เสียเปา
พ่อเปา
จะขับคันนี้กลับสกลขับมุกดาหาร
ได้ข่าวแว่วๆว่ามีใครบอกให้มาดูรถ
ผู้ใหญ่ใจดีหรือเปล่า
ผู้ใหญ่ใจดีหรือเปล่าต้องรอดูนะฮะ FC
เฮ้ยแต่คันนี้ก็ขนต้นไผ่ไม่ได้นะ
ไปขับมาเที่ยวมั้ง
มาเที่ยว
อ๋อขับมาเที่ยว
โอ้ เดี๋ยวดูก่อนรถอะไร อือหือ มีข่าวแว่วๆนะฮะ F มีใครก็ไม่รู้บอกให้มาดูรถหน่อย
เออ
เอาแบบพอใช้พอใช้
พอใช้
นี่
อันนี้ก็พอใช้
พอใช้เลย
พอใช้โอ้โห พอใช้เลย ใช้กี่ปีเนี่ย
ใช้หนี้กี่ปี
7-8 ปีนี่แหละ
ใช้กี่ปี
ยังไงเมย์ ยังไงถึงได้พาพ่อเปามาดูรถ
เห็นพ่อเปาบอกว่ามีคนบอกให้มาดูรถ
อืม
มันก็มีหลายยี่ห้อหลายคันตั้งแต่
หลายคันเนาะ
ดีว่ามีเอารถHonda Jazz นะคะมาให้เขาเช็คอะไรนิดนึง
อืม
พอดีเลยมีคนบอกให้พ่อเปามาดูรถ
ก็เลยดูด้วย
ก็เลยดูด้วยก็เลยดูไปคันนี้ตัวเองนะดูเองดูคันนี้
<laughs> ให้ดู แต่ว่าโอ้คันใหญ่จัง
ไม่คือดูเพราะว่าไม่ได้อยากได้นะคะคือความกว้างของรถอะมันยาวดี
ปรับนอนได้ไหมเมย์
เนี่ยหนูกำลังดูอยู่ข้างหลัง
โอ้
เนี่ยคือคิดว่าถ้า
กว้าง
ลูกสองคงพับลงแล้วก็นอน
อืม ใช่ใช่เอาเปมาวางได้เลย
เปมาวางยังไง
เปมาวาง
อ๋อเปเหล็กอะเหรอ
ใช่เผื่อแบบว่าไปแวะพักอะไรเงี้ย
ถ้าถึงขนาดนั้นก็รอลูกโตไม่ต้องนอนเปก็ได้ให้นอนธรรมดา
ธรรมดา เลือกแล้ว เดี๋ยวต้องไปบอกผู้ใหญ่ท่านแล้วนะ โอ้โห
เพราะคันนี้เราเหมาะเนาะพี่เนี่ย
ยังไงนะพ่อเปา
คันนี้เราเหมาะเลย
คันนี้เนาะ เยี่ยมเลยอะ
เยี่ยมเลย ราคาก็พอใช้ได้
<laughs> ราคาพอใช้ได้ สวยสวยสวย
สวยมาก
เป็นไงเมย์กว้างไหม
กว้างมากกว้างมากเลย
อืมฟ้า
อ๋อเราก็อันไหนวะ
นี่เมย์ turn ได้ด้วย
อืม ไปเทิร์นเหรอ
นั่งได้กี่ที่นั่ง สี่เหรอห้าที่นั่ง
เป็นรุ่นห้าที่นั่งค่ะ
โอ้
เสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟกาแฟให้เสียเปาอยู่ค่ะ
วันนี้มาดูรถนะครับ
ขอบคุณครับ
พอดีว่าวันนี้ต้องมาศูนย์ฮอนด้า ก็เลยทราบว่ามีผู้ใหญ่อะให้พ่อเปามาดูรถนะคะก็เลยพอดีเลย
รถด้วย ก็มาทีเดียว
ก็เลยช่วงนี้คือช่วงรอเวลาก็เลยเสิร์ฟกาแฟให้ก่อน
อร่อยไหมครับท่าน
อร่อยครับ
FC มาดูนะฮะสุ
จะบอกว่าศูนย์ Honda เนี่ย มีเครื่องของบอนคาเฟ่ให้เราให้บริการด้วยนะคะสำหรับคนที่มารอซ่อมรถหรือว่าดูรถหรือว่าบริการต่างๆเนาะ
อืม
ซึ่งจะมีเมนูกาแฟชาเขียวแล้วก็ช็อกโกแลต เมย์ก็เลยคิดว่าจะลองทุกรส เลย
ไปสู่รถมาหลายที่ไม่มี
เพราะว่าเรามากันสามคนเนาะลองได้
อืม
ชาเขียว
ชาเขียวมัทฉะ โอ้โห
เออที่สำคัญคือรสชาติอร่อยด้วยนะคะ
ต้องกดอีกรอบนึงครับ หรอ
เพราะว่าของบอนคาเฟ่อะคืออร่อย แล้วก็ต่อไปคือ เอาชิมชาเขียวก่อนนี่ชาเขียว
ช็อกโกแลต ลองชิม
อันนี้กาแฟ
เอาให้ครบเลยใช่ไหม
เอาให้จากตาปือให้ตื่น
อืมครบทุกคนเลย
เป็นไงพี่หนึ่ง
อืมอร่อยอร่อย
แล้วก็ช็อกโกแลตก็มี
อืมครีมนุ่มนะ
ใช่ที่ถ้าเป็นของบอนคาเฟ่อะมันจะนุ่ม แล้วก็เข้มข้น ไม่จืดนะ
พี่มีอะไรจะบอก เมื่อกี้เนี่ย
แต่ช็อกโกแลตอร่อย
พอดีว่า เรา เอารถมาเช็คใช่ปะเขาบอกว่าน่าจะเป็นที่ฟิว
อืมสรุปเป็นหนักกว่าเดิม
<laughs> ฟิลน่ะประมาณ150 บาท
อืม
รวมค่าช่างค่าฟิล แต่ทีเนี้ยถ้าเราไปซื้อกาแฟข้างนอก มันแก้วเท่าไหร่
แก้วละ20 บาท
20 บาทเองเหรอนึกว่า30
แล้วแต่ว่าเราซื้อร้านไหน
ได้ทุนคืนละ <laughs> ได้ทุนคืนละ
บ้าเหรอเราส่งค่างวดให้เขาเขาจะได้หุ้นคืนอะไรกาแฟแก้วละ20เมื่อกี้นะคะเมย์ไปดูรถมาก็เลยจะถามพ่อเปาว่าดูรถมาที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างมันมีที่ถูกใจไหม
อยู่ในศูนย์
อืม
มันมีแต่รถเก๋ง ของเรามันต้องรถบรรทุก
รถบรรทุกเนาะ
เข้าสวน
เผื่อไปสวนไปอะไรเงี้ย
เพื่อจะเอาผลิตภัณฑ์ในสวนไปจำหน่าย เพื่อจะเป็นไผ่หรือลำไผ่กล้วย ต้องดู อีกศูนย์ใหม่
น่าจะเป็นมือสองด้วยกระบะมือสอง
มือสอง